วิธีทำภาพนิ่งให้เคลื่อนไหวติดสปีด แบบนี้เขาทำกันยังไง แม่วันสอนให้ไปดูค่ะ ให้เราเข้าไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ แล้วก็กดบวกค่ะ คลิกหัวข้ออัปโหลด เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบนะคะ แล้วกดคำว่าถัดไปค่ะ ให้เราคลิกปิดเสียงก่อนนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็คลิกหัวข้อที่ชื่อว่าแก้ไขค่ะ คลิกที่รูปของเราก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ 2 นิ้วของเรานะคะ ย่อรูปลงมาให้พอดีกับกรอบของ TikTok แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามองไปบาด้านล่าง คลิกลูกศรลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็หาหัวข้อที่ชื่อว่า Effect ค่ะ เลือกหัวข้อสติกเกอร์ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จนกว่าจะเจอหัวข้อที่ชื่อว่า Quick Speed ตัวนี้นะคะ ตัวสีฟ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวแม่วันจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ คลิกค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยให้เราติ๊กถูกก่อนนะคะ แล้วก็ลากเขาไปค่ะ ให้มีความยาวเท่ากับตัวคลิปวิดีโอของเราเลย เสร็จแล้วให้เราคลิกบันทึกก่อนค่ะหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หาหัวข้อที่ชื่อว่าสติกเกอร์ค่ะ ให้เราเลือกหัวข้อที่เป็นรูปภูเขาบวกตรงนี้นะคะ กดได้เลยค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ เลือกภาพถ่ายของเรามาหนึ่งใบแล้วคลิกตรงด้านล่างค่ะ เขาก็จะทำการตัดภาพให้เรานะคะ ให้เหลือแต่ภาพบุคคลนะ เสร็จแล้วคลิกตกลงค่ะ ให้เรานะคะใช้ 2 นิ้วขยายรูปของเราค่ะ ให้มีขนาดเท่ากับรูปนางแบบเดิมของเราเลยนะ แล้วก็จัดวางไว้ในตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ ภาพของเราก็จะสวยแล้วก็คมชัดขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มเพลงให้กดเพิ่มเพลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเพลงที่เราชอบ ยกตัวอย่างแม่วันจะเลือกเพลงนี้นะ เสร็จแล้วคลิกถูกค่ะ แล้วคลิกถัดไปค่ะ
ใครหาเอฟเฟกต์ไม่เจอ แม่วันทิ้งเอฟเฟกต์นี้ไว้ให้ในคลิปวิดีโอ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนรู้การทำคลิปให้มีรายได้ เรียนกับแม่วันดันช่อง